ค่ะ กลับมาพบกับคลิปของการเอาน้ำซาวข้าวใส่ไปในขวดเพื่อหมักให้เป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวค่ะ นะคะ ถ้าใครไม่ได้ชมคลิปภาคต่อก็จะเห็นว่านี่ค่ะ ในกะละมังนี้ก็คือน้ำซาวข้าวซึ่งเป็นข้าวใหม่ น้ำซาวข้าวที่เป็นข้าวใหม่จะให้น้ำข้นมากค่ะ ขาวข้นมากเลยค่ะ ที่บ้านแม่ Sayrung เอาน้ำล้างข้าวเนี่ยค่ะ น้ำซาวข้าวเนี่ยไปเลี้ยงวัวทุกวันวัวแข็งแรงดีเติบโตดีมากเลยค่ะ นอกจากใช้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายได้แล้วนะคะ เราก็ยังเอามาทำเป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวแล้วก็ใช้ดูแลต้นไม้ได้ที่ Sayrung มีที่หลังห้องก็จะมีมะลิ มีมะลิ มีต้นน้อยหน่า มีจำปีแดงนะคะ ก็มีพยอม แล้วก็มีกันเกลาแล้วก็มีคูนขาว แล้วก็มีวอเตอร์เกตนะคะ ตรงนี้ก็คือ Sayrung ก็ใช้ในการดูแลพวกเขานะคะ นี่ค่ะ วิธีทำก็ง่ายนิดเดียวค่ะ ล้างข้าวแล้วก็เทใส่ขวดค่ะ วิธีทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวง่ายมากค่ะ คือเราล้างข้าวเสร็จแล้วเราก็เทน้ำซาวข้าวเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปในขวด แล้วก็หมักไว้หนึ่งสัปดาห์ค่ะ ระหว่างที่เราหมักเนี่ย ก็ให้เปิดฝาเพื่อคายแก๊ส แล้วก็ปิดฝาแล้วก็เขย่า เขย่าเสร็จปุ๊บก็เปิดฝาเพื่อคายแก๊ส แล้วก็ปิดฝาไว้ อันนี้คือวันที่หนึ่ง วันที่สองก็ทำเหมือนกันค่ะ รูปแบบก็คือ พอเราใส่ไปปุ๊บผ่านไปหนึ่งวัน มันจะมีแก๊สเกิดขึ้น ให้เราเปิดค่อยๆเปิดฝานะคะ เพื่อคายแก๊ส พอแก๊ส พอเปิดฝาคายแก๊สหมดแล้วก็ให้ปิดฝาแล้วก็เขย่า เขย่านะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยๆเปิดฝาเพื่อคายแก๊ส แล้วก็ปิดฝาไว้ ก็คือเขย่าแค่วันละครั้งค่ะ ใช่ เปิดฝาคายแก๊สออกไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาเขย่าอีกทีนึงอะไรประมาณนี้ อืม นี่ค่ะ เรียบร้อย อันนี้ Sayrung ได้ไม่เต็มขวดนะคะ เพราะ Sayrung ล้างข้าวแค่น้ำเดียว Sayrung ต้องการวิตามิน <laughs> ให้ให้เราได้กินวิตามินอะแต่ว่าน้ำซาวข้าวแค่น้ำเดียวเราก็ขยายได้ คือ คือเราได้แค่นี้ก็จริงแต่เราจะเปิดน้ำค่ะ เปิดน้ำใส่เข้ามาจนถึงนี่เลย Sayrung จะใส่น้ำในระยะที่ปากขวดห่างจากปาก คือระยะของน้ำจะเห็นมันมีล็อกถูกไหมคะ Sayrung จะใส่ถึงประมาณนี้แหละ ซึ่งถ้าเราวัดมันก็คือปากขวดเนี่ยมาถึงตรงจุดที่เราใส่เนี่ยประมาณหนึ่งนิ้วชี้ นิ้วชี้ใครนิ้วชี้มัน ถ้านิ้วชี้ใครยาวก็ใช้นิ้วก้อยก็ได้ค่ะ แล้วแต่นะ เบื้องต้นตอนนี้ Sayrung ได้น้ำซาวข้าวที่มีความเข้มข้นแล้ว แล้วเดี๋ยว Sayrung จะใส่น้ำลงไปเพื่อที่จะทำให้เขามีปริมาณเยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากล้างข้าวเยอะอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยววิตามินหายไปหมดนะคะ กลายเป็นว่าต้นไม้ได้วิตามินแต่คนไม่ได้นะคะ <coughs> Sayrung ก็จะล้างเอาในกะละมังนี้นะคะ เปิดน้ำใส่ในกะละมังเพื่อที่จะเอา น้ำซาวข้าวที่ติดอยู่ในกะละมังเนี่ย ก็ถือโอกาสล้างกะละมังไปด้วยในตัว เห็นไหม เนี่ยค่ะ เราก็เทลงมา นี่เรียบร้อยนะคะ เราก็เอาน้ำเนี่ยที่เราล้างกะละมังอะค่ะ เทลงไป จึ๊บนี่ค่ะ อ่ะมันยังไม่เต็มมันยังไม่ถึงจุดที่ Sayrung ต้องการ Sayrung ก็ถือโอกาสล้างกะละมังจริงๆเลยนะคะ <laughs> ล้างกะละมังให้สะอาดเพื่อเอาน้ำซาวข้าวคือ Sayrung เป็นคนทำอะไรที่แบบว่าเสียดายของอะค่ะ Sayrung จะใช้ประโยชน์จากสิ่งที่ Sayrung ใช้ที่ Sayrung ทำเนี่ยให้คุ้มค่าที่สุดตอนนี้ Sayrung ล้างกะละมังเรียบร้อยแล้วน่าจะพอแล้วนะคะนะเดี๋ยวเก็บกะละมังก่อนเนาะ อ่ะเก็บกะละมังเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาเทน้ำลงไป ฟึบนี่ค่ะ เนี่ย Sayrung จะใส่ประมาณนี้เอานิ้วก้อยแทนแล้วกันนะ Sayrung อยากได้เยอะไง อยากได้เยอะก็เลยเอานิ้วก้อยแทนนะคะประมาณนี้เลยนะคะเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะหลังจากนั้นเราก็ปิดฝาไว้นะคะปิดฝาไว้แล้วเราก็เขย่าหน่อยนึงเพื่อให้น้ำที่เราเทลงไป อุ้ยโทษโทษค่ะโทษค่ะกล้องอีฉันร่วงค่ะ